ช่วงต่อไปครับในช่วงของรอบรั้วผ่านศึกโดยองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์วันนี้ครับผมเป็นเรื่องราวของการประกอบอาชีพของทายาททหารผ่านศึกท่านหนึ่งนะครับที่อาศัยอยู่ในนิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกทรายขาว ที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี นั่นคือการเลี้ยงจิ้งหรีดครับ
ครับ
สัตว์เศรษฐกิจนะครับที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำกันเลยทีเดียว รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราจะไปติดตามกันในช่วงนี้ครับ
จิ้งหรีดเป็นสัตว์เลี้ยงง่าย ขยายพันธุ์เร็ว ให้ผลผลิตสูงเพียง 30-45 วัน ก็สามารถจับขายได้แล้ว แต่ด้วยต้นทุนที่ต่ำ แต่มีกลุ่มคนที่นิยมบริโภคจิ้งหรีดเป็นจำนวนมาก จึงทำให้จิ้งหรีดเป็นสัตว์เศรษฐกิจสำคัญ ที่สามารถสร้างรายได้เป็นก่อเป็นกำให้แก่ผู้เพาะเลี้ยง และเป็นอาชีพหลักที่นายกล้ามาดีทายาทผู้แทนของสิบเอกสมบูรณ์มาดี ใช้หาเลี้ยงครอบครัวมาหลายปี ภายในนิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกทรายขาว จังหวัดจันทบุรี ภายใต้การดูแลขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์
นะครับผมชื่อนายกล้ามาดีนะครับ เป็น เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องมือทุ่นแรงของนิคมทรายขาวครับ เป็น ลูกสมาชิกอยู่กับ แม่และก็ภรรยา3คนครับซึ่งเป็น ทายาททดแทนของสิบเอกสมบูรณ์มาดีซึ่งเสียชีวิตไปแล้วครับ ผมก็เคยทำมาหลายอย่างครับ แต่ไม่เคยประสบความสำเร็จก็มันไม่ค่อยดีครับ พอมาเจอจิ้งหรีดครับผมทำมาประมาณ 4-5 ปีแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ในชีพที่ไม่หนักเกินไป พอเลี้ยงครอบครัวได้นะฮะ รายได้ก็ตกประมาณสักเดือนประมาณ10,000 ถึง 20,000 บาทนะครับต่อเดือนนะสำหรับราคาจิ้งหรีดนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าตลาดจะดีฮะ ราคาอยู่ที่ถ้าเราขายไปส่งที่ ตลาดใหญ่ๆแล้วอยู่ที่ 95 บาทถึง 100 บาท เราจะไม่ขายปลีกครับ คือว่าผมจะขายทีประมาณ คอกนึง2คอกเนี่ยผมจะได้ไปประมาณสัก100 ถึง 200 โล เอาไปส่งทีเดียวครับ ผมจะไม่ค่อยขายปลีก ถ้า บางทีเราไม่สะดวกก็จะมีทาง ชลบุรีครับ ทางพัทยา อำเภอพานทองจะมารับที่นี่ประมาณโลละ 95 บาทถึง 100 บาท ถ้าเราจะไปส่งที่อรัญเลยก็ได้ครับอรัญจะเป็นตลาดใหญ่ครับ ตลาดแมลงโดยเฉพาะ
ผลพลอยได้ที่สำคัญของการเลี้ยงจิ้งหรีดคือ การนำมูลมาหมักเป็นก๊าซชีวภาพเพื่อใช้ในครัวเรือน ทำให้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้มาก
พอเราจับ จิ้งหรีดออกนะครับ เอาไปขายส่งแป๊บ เราจะ เก็บมูลเขาครับ ที่เขาคอกนึงเนี่ยได้ประมาณสัก ถ้าสรุปแล้วประมาณถ้าเราได้จิ้งหรีด10 กิโลเนี่ย เราจะได้มูลเขากระสอบหนึ่งครับ กระสอบก็30 กิโล ถ้าเราได้100 โลก็ประมาณ10 กระสอบ 10 กระสอบนะครับ ไอ้10 กระสอบนี่ส่วนหนึ่งเราก็เอาไปผลิตแก๊ส แต่ว่าผลิตแก๊สเนี่ยเราจะไม่ใช้ทั้งหมดครับ คืออาทิตย์หนึ่งประมาณใส่สัก2 กระสอบไอ้ที่เหลือก็จะเอาไว้ขาย ขายก็ประมาณสอบละ100ไอ้ที่เหลือก็เข้าสวนลำไยครับ มันใช้ได้หลายทางครับ
จากความสำเร็จของนายกล้ามาดีทำให้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกยกระดับที่นี่ให้เป็นศูนย์เรียนรู้การเลี้ยงจิ้งหรีดและโครงการส่งเสริมการผลิตก๊าซชีวภาพจากมูลสัตว์ถือได้ว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์ขององค์การที่ช่วยเหลือให้ที่อยู่อาศัยและมีอาชีพหาเลี้ยงตนเองและครอบครัวตามแนววิถีชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงและยังเป็นประโยชน์แก่ผู้สนใจทั่วไปอีกด้วย สัปดาห์หน้าจะไปพบกับอีกหนึ่งภารกิจขององค์การในการให้ความช่วยเหลือสมาชิกที่เจ็บป่วยให้เข้าถึงการแพทย์โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆครับ